รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
กระต่ายตื่นรู้
สวัสดีครับ พบกับผมวิกเตอร์อีกเช่นเคยในรายการกระต่ายตื่นรู้นะครับ โฆษณาเกินจริงครับ เป็นสิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้อยู่รอบตัว ในชีวิตประจำวันของเราครับ เราสามารถเจอโฆษณาในรูปแบบต่างๆ มากมายครับ โดยเฉพาะกับบนโซเชียลมีเดียนั่นเอง ทุกวันนี้ครับมีกลยุทธ์ต่างๆ มากมายสารพัดวิธีฮะที่ทำให้เราเนี่ยหลงเชื่อ ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่รู้ไม่เท่าทันสื่อนะครับ ก็จะตกเป็นเหยื่อของโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง วันนี้ครับ ผมจะขอชวนกระต่ายอย่างเราๆไปตื่นรู้กัน เพื่อไม่ให้หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อของโฆษณาเกินจริงเหล่านั้น ดังเช่นสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ครับ
ยาสีฟันช่วยรักษาฟันผุฟันโยกไม่ต้องถอน เห็นผลภายใน2 นาทีมาอีกแล้วโฆษณาเกินจริงแบบนี้ใครเชื่อก็เสียเงินฟรีแล้วคราวนี้
โอ้โห ดีจริงๆหุ้ยเพิ่งสั่งเมื่อวานถึงวันนี้เลยเร็วดีจริงๆแถมมีโปรส่งฟรีอีกต่างหากแม่มันดีจริงๆ
พี่แชมป์ happy อะไรขนาดนั้นน่ะสั่งอะไรมานะ
นี่ไหมเห็นปะยาสีฟันช่วยรักษาฟันผุฟันโยกไม่ต้องถอนด้วยลดกลิ่นปากลดอาการเสียวฟันแค่ใช้แค่2 นาทีก็สามารถหายแล้ววะ
พี่
ยังไง
เหมือนกับที่ผมเห็นในโฆษณาเมื่อกี้เลยอะเป๊ะ
จะไม่ให้เหมือนได้ยังไงล่ะไหมก็นี่ไงพี่สั่งมาจากเพจนี้เลย
เอา พี่ไม่เชื่อโฆษณาเกินจริงแบบนี้เหรอ โอ้ยมันกี่รอบแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเชื่อพี่เพจเขาเนี่ยมีคนกดไลค์ติดตามเนี่ยเยอะขนาดไหนเท่านั้นยังไม่พอไหมเวลาซื้ออะไรเนี่ยให้ดูคำว่ามีอย.ไหมเห็นไหมว่ามี
เอาตรงๆนะพี่ไอ้พวกโฆษณาเกินจริงพวกเนี้ยการที่เขาแปะอย.อย่างเงี้ยเขาแค่ไปก๊อปแล้วมันแปะวางยังไงก็ได้ถ้าจะหลอกคนน่ะ
ครับ โอ้โห ไม่ดูสิครับว่ามียอดไลค์คนกดตามเท่าไหร่เยอะแยะมหาศาลขนาดนี้ไม่เอางี้เดี๋ยวพี่ไปลองใช้ดูก่อนเชื่อพี่ถ้าใช้แล้วไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปเลี้ยงหมูกระทะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หมูกระทะ
เฮ้ย
หมูกะทิ
เฮ้ย
หมูกระทะ
เฮ้ยหมูกระเทียม
เฮ้ยเมื่อกี้กะทิมันถูกแล้วไงเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยแชมป์
เดี๋ยวพี่ไปลองใช้ก่อนนะถ้าใช้แล้วไม่ดีเดี๋ยวพี่จะพาไปเลี้ยงหมูกะทิเฮ้ย เดี๋ยวมาลองใช้ดีกว่าเดี๋ยวปัญหาฟันโยกฟันผุเนี่ยก็จะหายไปภายใน2 นาที งั้นแปรงเลยดีกว่า
ตื่นครับ ตื่นรู้ก่อนจะหลงเชื่อโฆษณาเกินจริงยาสีฟันเนี่ยจัดเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพประเภทเครื่องสำอางนะครับซึ่งเราใช้ยาสีฟันเพื่อทำความสะอาดช่องปากและฟันครับและประเด็นสำคัญที่สุดก็คือยาสีฟันเนี่ยไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับจึงไม่มีสรรพคุณในการรักษาโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับฟันของเราได้ซึ่งนี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดครับว่าเป็นโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงจากข้อสังเกตถึงการอวดอ้างสรรพคุณของสินค้าที่อ้างประสิทธิผลเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นอย่างรวดเร็วดังในสถานการณ์ตัวอย่างที่อ้างว่ายาสีฟันเนี่ยช่วยรักษาฟันผุฟันโยกนะฮะเห็นผลได้ภายใน2 นาทีเท่านั้นแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายโฆษณาเกินจริงอย่างแน่นอนครับซึ่งถ้าคนที่รู้ไม่เท่าทันสื่อนะฮะมักจะตกเป็นเหยื่อของโฆษณาเกินจริงเหล่านี้นั่นเองครับ
เราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ที่จะรู้เท่าทันนะครับโดยที่เราไม่หลงเชื่อไปกับข้อความการโฆษณาที่เกินจริงบอกสรรพคุณต่างๆนานาว่าจะสามารถที่จะแบบรักษาโรคฟันผุได้อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าทำให้เกิดอะไรบ้างไม่เห็นผลในการที่จะทำให้ฟันหายผุได้จริงๆนะครับนอกจากนั้นก็อาจจะทำให้เราไม่ไปหาทันตแพทย์นะครับทำให้เราเสียโอกาสทางการรักษาในการที่จะไปรักษาฟันผุนั้นๆนะครับการตรวจสอบของ ตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าการโฆษณานะครับก็สามารถที่จะตรวจสอบกับอย.ได้ตรวจสอบจากตัวเลขข้างกล่องก่อนก็ได้นะครับว่ามีตัวเลขอย.หรือเปล่าว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จดทะเบียนจดแจ้งกับอย.จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจนะครับในเว็บไซต์ของอย.ก็จะมีเลขทะเบียนต่างๆตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับอย.นะครับได้ขออนุญาตไว้นะครับรวมถึงตรวจสอบข้อความการโฆษณาด้วยนะครับว่ามีการหลอกลวงเกินจริงหรือเปล่าถามตัวเองก่อนนะครับเอ๊ะก่อนนะครับก่อนที่เราจะหลงเชื่อครับ
แชมป์ แชมป์
แม่เอ้ย
โอ้ ย
พอแล้ว
นี่อยู่ห้องน้ำทั้งวันนี่แปรงฟันตั้งแต่เช้านี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยยาสีฟันอย่าบอกนะว่าสั่งมาทางอินเทอร์เน็ตที่โฆษณาดีว่าดีนักดีนะแปรงแล้วไม่ต้องไปหาหมอฟันเหรอฮะใช่หรือเปล่า
พอแล้ว โอ้ยแม่ก็ใช่ไงผมไม่อยากไปหาหมออันนี้คือแค่ใช้ยาสีฟัน2 นาทีอ่ะฟันมันก็หายผุหายโยกอ่ะผมก็เลยลองซื้อมาใช้ดูไง
แล้วฟันที่ปวดมันหายหรือยังล่ะฮะ
ถ้ามันหายอ่ะผมจะแปรงอยู่นี่เหรอแม่
โอ้ยที่เรื่องโง่ๆนี่ฉลาดนะ
ไปพี่แชมป์
ไปไหนแล้วไอ้น้อง
เอ้าไปกินหมูกระทะไง
ฮะโอ้ย
โอ้ยพี่แชมป์
เดี๋ยวพี่ไปลองใช้ก่อนนะถ้าใช้แล้วไม่ดีเดี๋ยวพี่จะพาไปเลี้ยงหมูกะทิเฮ้ย
เป็นคนพูดเอง
ไปไปไป
พุบไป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 
ไปไปไป
ฟันพี่ยังไม่หายเลยต้องไปกินหมูก้ระทะอีกแล้ววะ
โอ
โอ้โห โฆษณาเกินจริงนี่พิษภัยมันร้ายแรงนะครับ เสียทั้งความรู้สึก เสียเงินฟรี และที่สำคัญครับ ใช้ไม่ได้ผลตามที่อวดอ้างสรรพคุณไว้อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นครับ คนในครอบครัวของเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา จะสั่งซื้ออะไรเนี่ยก็ช่วยวิเคราะห์กันให้ดีก่อนนะครับ จะได้มีสติก่อนหลงเชื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงครับ ก่อนที่เราจะเชื่ออะไรเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับคำโฆษณาที่ชวนเชื่อว่าเห็นผลเร็วทันใจ ขอให้เราตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจเป็นโฆษณาเกินจริง ช่วงหน้าครับ เรามาติดตามกันต่อในรูปแบบของโฆษณาเกินจริง กระต่ายอย่างเราจะต้องรู้ให้เท่าทัน ไม่หลงกลเชื่ออะไรง่าย ๆ ครับ
โอ้โหปวดหลังเลย น่าจะเป็นกระดูกทับเส้นนะเนี่ยโอ้ป้าก็มาช้าเหลือเกินโทรไปตั้งนานเลยทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย เข้ามาเลยป้าประตูไม่ได้ล็อก
โอ้ยเป็นไงแชมป์
ป้า
บ่นอะไรเนี่ยฮะ
ปวดมากจริงมันปวดแบบปวดทั้งตัวโดยเฉพาะหลังเนี่ยปวดมาก
โอ้เขาถึงว่าไงความหล่อไม่จีรังแต่ความปวดหลังอ่ะมันยั่งยืน
โอ้ โหนี่ไปดู YouTube มาเยอะเราเนี่ยแหมมุกเยอะเหลือเกิน
ไหน
ครับ
ปวดตรงไหน
เอานี้ก่อนปวดตอนนี้ปวดหัว
ปวดหัวเอาปวดหัวปวดหัวตรงนี้นะปวดหัวอ่ะปวดหัวแล้วปวดตรงไหนอีกเนี่ย
คอ
เอาคอด้วยคอด้วย
คอ
เอาตรงไหนอีกตรงไหนอีกแล้ว
หลัง
เอาหลัง
นี่คือพีคสุดแล้วปวดมากใช่พีค
หลังหลัง หายแน่นอนหายแน่นอน เอาอีกไหมอีกไหมอีกไหม
เอาอีกดอกเลยอ่ะ
เป็นไง หาย
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยป้า
เยอะนะ
ดีนะที่ไม่ตาย โอ้ โอ้ป้าผมปวดขนาดนี้ผมคิดว่าเป็นกระดูกทับเส้นแน่นอน
นี่เรารู้ได้ยังไง
ก็อาการมันบ่งบอกอ่ะคือบิดไปตรงไหนมันก็ปวดตรงนั้นเลยอะป้าอยู่เฉยๆยังปวดอ่ะ
นี่ฉันมีอะไรให้ดูนี่เครื่องดื่มสมุนไพรนี่นะมันผสมโสมรักษารูมาตอยด์กระดูกทับเส้นภูมิแพ้นี่ขวดเดียวนะรักษาได้สารพัดโรครับรองหายแน่นอน
โอ้ ป้า มันจะรักษาได้จริงเหรอ
มันดีแน่นอนนี่ดีมากด้วยนะเพราะว่าป้าน่ะเห็นเพื่อนส่งมาทางไลน์แล้วส่งต่อมาให้ป้า
เหรอ
นี่เห็นหรือยังหายทุกอาการปวดเลยนะโรครูมาตอยด์กระดูกทับเส้นประสาทมือชาเท้าชา เส้นเอ็นอักเสบสงสัยอะไรไหมอย.ก็มีขวดเดียวนะเอาอยู่
น่าสนใจงั้น ขอลองสักกลึบได้ไหม
โอ้ได้รอแป๊บนึงรักแล้วรอหน่อยรักแล้วรอหน่อย
ได้
นี่นะดีนะดีนะ
โอ้โห ป้าจะให้ผมกินกับจานเลยเหรอ
อันนี้มันจานรองป้ามีแก้วมาด้วย
โอ้โหเต็มสูบเต็มคาราเบลมาก มันกินได้จริงเหรอป้า
โอ้ยป้ารับรองหายแน่นอนเนี่ยลองกินดูก่อน ดีไม่ดีแล้วค่อยซื้อ
โอเคก็ได้ ลองชิมดู
ตื่นครับ ตื่นรู้ก่อนจะหลงเชื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริงก่อนที่คุณจะดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรนี้เข้าไปเนี่ยคุณแน่ใจได้อย่างไรว่ามันได้ประสิทธิผลตามที่โฆษณากล่าวอ้างจริงๆอีกทั้งยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรจริงๆหรือเปล่าคำโฆษณาชวนเชื่อที่ว่าเครื่องดื่มสมุนไพรสามารถแก้ปัญหาสุขภาพได้อย่างวิเศษรักษาได้แบบครอบจักรวาลนะฮะเป็นอีกหนึ่งวิธีเลยที่จะนำมาหลอกลวงผู้บริโภคครับโดยเฉพาะบางคนที่ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยด้วยซ้ำแต่วินิจฉัยอาการด้วยตัวเองครับว่าเราเป็นโรคนั้นเราเป็นโรคนี้แบบนี้เนี่ยอันตรายมากๆครับซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียโอกาสในการรักษาโรคนั้นได้ครับและก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือกินเครื่องดื่มสมุนไพรอะไรก็ตามเราควรจะต้องแน่ใจก่อนนะครับหรือว่าเช็คข้อมูลของผลิตภัณฑ์นั้นๆให้ดีซะก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองครับไปฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลเรื่องนี้กับเราดีกว่าครับ
ปัจจุบันนะคะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรยังไม่มีการอนุญาตให้ใช้สำหรับการรักษาในผู้ป่วยที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาท โรคเกาต์โรครูมาตอยด์นะคะ ขอเน้นย้ำว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ถ้าเกิดท่านพบเห็นนะคะ ขอให้ท่านตั้งข้อสังเกตเบื้องต้นเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการโฆษณาอวดอ้างเกินจริงนะคะ ปัจจุบันนะคะ สิ่งที่อย.อนุญาตมักเป็นสรรพคุณเกี่ยวกับการบรรเทาอาการปวดตามร่างกายนะคะ โดยท่านสามารถสังเกตได้ง่ายๆ จากตัวฉลากผลิตภัณฑ์นะคะนำตัวเลขผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว G ไปตรวจสอบที่หน้าเว็บอย.ได้นะคะ ในหน้าเว็บอย.เนี่ยจะปรากฏตัวสรรพคุณที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอนุญาตนะคะ ถ้าท่านผู้บริโภคพบเจอคำกล่าวอ้างว่าดีเลิศ ประเสริฐ หายขาดแน่ รักษาโรคได้ครอบจักรวาล เบื้องต้นนะคะ ขอให้สันนิษฐานว่าเป็นโฆษณาที่เกินจริง ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านมีอาการจนรู้สึกว่าต้องได้รับการรักษาเนี่ย ขอให้ท่านไปพบเภสัชกรที่ร้านยาก่อนนะคะ หรือว่าไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก็ได้ เพื่อรับตัวผลิตภัณฑ์สมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์ยาที่รักษาตามความเหมาะสม เนื่องจากว่าแต่ละคนนะคะ มีพื้นฐานของโรคไม่เท่ากัน ดังนั้นยาที่ได้รับก็จะมีความแรงแตกต่างกัน และสรรพคุณแตกต่างกันค่ะ
โอ้โห นั่นไงเกือบแล้วไหมล่ะโอ้ยดีนะที่ยังไม่กินเข้าไปไม่งั้นแล้วก็โอ้โหกระดูกทับเส้นก็ไม่หายดีไม่ดีเนี่ยโอ้โหเป็นพิษขึ้นมาเนี่ยตายเนี่ยทำยังไงเนี่ยอย่างนี้เนี่ยผมต้องโทรไปแจ้งสำนักงานกสทช.ซะแล้ว1200ในฐานะที่ป้าเนี่ยเอาโฆษณาเกินจริงเนี่ยมาบอกต่อ
นี่ป้าก็เอามาจากคำโฆษณาที่เพื่อนส่งไลน์มาให้เหมือนกันนี่ป้าก็หลงเชื่อนะไม่งั้นป้าจะลองซื้อไปได้ยังไงล่ะ มันผิดกฎหมายด้วยหรอ แชมป์ป้าไม่รู้ แชมป์
ขอเตือนเลยนะครับคุณป้าตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่ามีความผิดได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าคุณป้าไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนนะครับรวมถึงยังทำหน้าที่ในการเป็นผู้ขายเป็นผู้ส่งต่อข้อมูลต่างๆเหล่านั้นด้วยก็ให้ระมัดระวังครับแล้วก็ให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนนะครับก่อนที่เราจะเชื่อและเราจะเผยแพร่ข้อมูลต่อไปครับเราสามารถที่จะใช้สื่อในปัจจุบันได้ในการที่จะตรวจสอบข้อมูลนะครับเว็บไซต์ต่างๆจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือนะครับอย่างอย.เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่จำเป็นมากๆนะครับที่เราจะต้องจำไว้แล้วก็เรียนรู้ไว้ถ้าเราจะอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับรู้เท่าทันเนี่ยเราก็ไปที่ fda.moph.go.th ได้นะครับหรือว่าถ้าอยากคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับก็โทรไปที่1556ได้ครับตรวจสอบข้อมูลได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับ
ก็อย่าลืมนะครับว่าก่อนที่เราจะเผยแพร่หรือแชร์ข้อมูลใดๆออกไปโดยที่เราเนี่ยยังไม่ได้เช็คให้ดีก่อนว่าข้อมูลนั้นถูกต้องหรือไม่นะฮะโดยเฉพาะการโฆษณาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพเราต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการสร้างสื่อโฆษณาเกินจริงก็ได้ยังมีโฆษณาเกินจริงที่แฝงมากับการขายผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกหลากหลายประเภทนะครับซึ่งบางอย่างเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแบบนี้ก็ยังมีคนทำโฆษณาเกินจริงอีกด้วยครับแต่จะเป็นอะไรนั้นติดตามต่อช่วงหน้าครับ ปัจจุบันนี้มีโฆษณาเกินจริงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพมากมายครับเพราะทุกวันนี้หลายๆคนเนี่ยหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นใช่ไหมครับซึ่งแม้ว่าบางโฆษณาเนี่ยน่าจะสามารถคาดเดาได้ว่าเกินจริงแต่ก็ยังมีคนอีกมากมายครับที่หลงกลเชื่อตกเป็นเหยื่อดังตัวอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ครับ
ฟังนิทานที่เรากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเลือนหายไป จังแต่น้อยที่จะไป
โอ๊ย
โอ้เย
พี่แชมป์กลิ่นอะไรอ่ะ
หอมไหม
หอมไหมไม่รู้แต่ มันฉุนๆน่ะ
นั่นแหละไอ้ที่ฉุนๆนั่นแหละมันหอมไหม
ไม่รู้บอกว่ามันฉุนไงมันไม่หอม
ก็ที่ไอ้ฉุนๆเนี่ยที่มันไม่หอมเนี่ยถามว่ามันคือหัวหอมไหม
เออ จริงด้วยเหรอพี่กลิ่นหัวหอมนี่ โอ้ย
อยากรู้สิมันมาจากไหน <laughs> ได้เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู ฟับ นี่ ไอ้ไง หอมไหม
ก็ว่า
ทำไม
ไอ้แผ่นติดสติกเกอร์หัวหอมเนี่ยมันต้องติดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ต้องแน่นอนสิครับคุณไม้ เขาบอกว่าสติ๊กเกอร์หัวหอมอันนี้มีความสามารถพิเศษในการฆ่าเชื้อไวรัสได้ภายใน1 นาที
ไม่จริงอ่ะพี่ที่ผมเคยได้ยินมานะไอ้สติกเกอร์หัวหอมอะไรเนี่ยมันช่วยแค่บรรเทาอาการหวัดคัดจมูกไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่มันจะฆ่าไวรัสภายใน1 นาที มันโฆษณาเกินจริงแน่นอน
มันจะไปเกินจริงได้ยังไงล่ะไหมเพราะว่า ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็ใช้กันโคมคามโคมคามใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองดังจะตายยี่ห้อเนี้ยที่พี่แปะอยู่อ่ะ เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดู นี่ไงเห็นป่ะสติกเกอร์หัวหอมฆ่าเชื้อไวรัสได้ภายใน1 นาทีใช้ง่ายติดได้ทุกส่วนของร่างกาย ออร์แกนิกด้วย 100% นี่แถมยังไม่พอไหมดูนะอย.มีรีวิวมี แล้วก็ผ่านการรับรองด้วยถ้าไม่ได้ผลยินดีคืนเงิน 100%
ก็น่าสนใจอยู่นะ
เป็นไง
งั้นฝากพี่ซื้อหน่อยดิเคยสั่งแล้วใช่ปะล่ะเอามากดมาลองหน่อยเดี๋ยวผมโอนคืนให้นะ
ได้
เอามาลองหน่อยพี่สั่งเลย
จะสั่งกันนะ
ตื่นครับ ตื่นรู้ก่อนที่จะหลงเชื่อโฆษณาเกินจริงอย่างที่เข้าใจกันนะครับว่าถูกแล้วฮะว่าสติกเกอร์หัวหอมเนี่ยสามารถช่วยเรื่องอาการคัดจมูกได้แต่กับโฆษณาสติกเกอร์หัวหอมที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ภายใน1นาทีอันนี้เข้าข่ายโฆษณาเกินจริงเต็มๆแน่นอนครับเพราะว่าในสติกเกอร์หัวหอมนี้ไม่มีตัวยาใดๆเลยที่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสได้ครับนอกจากนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่กล่าวอ้างสรรพคุณที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าเชื้อไวรัสครับบางผลิตภัณฑ์กล่าวอ้างไปจนถึงการฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ทั้งหมดนี้ครับล้วนแล้วแต่อยู่ในช่วงของการทดลองทั้งสิ้นครับเพราะว่าโรคนี้เนี่ยถือว่าเป็นโรคใหม่นะฮะถือว่าความรู้ที่เรายังมีเกี่ยวกับโรคนี้ยังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติครับใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนที่จะเชื่อโฆษณาที่กล่าวอ้างสรรพคุณในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำในเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
ตามที่โฆษณาอวดอ้างว่าสติกเกอร์หัวหอมเนี่ยใช้สำหรับฆ่าเชื้อไวรัสได้ภายใน1 นาทีโหถ้าเกิดจริงนี่แพทย์คงสั่งจ่ายสติกเกอร์หัวหอมให้กับผู้ป่วยทุกคนแล้วค่ะมันไม่จริงหรอกค่ะเนี่ยคือโฆษณาเกินจริงแน่นอนค่ะสำหรับสติกเกอร์หัวหอมซึ่งมีส่วนประกอบไปด้วยน้ำมันหอมระเหย หลากหลายชนิดนะคะน้ำมันหอมระเหยพวกนี้ค่ะปกติเนี่ยจะมีสรรพคุณเบื้องต้นสำหรับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกแต่สำหรับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวยังไม่ได้รับการตรวจสอบและอนุมัติให้ขึ้นทะเบียนค่ะดังนั้นการที่มาอวดอ้างสรรพคุณว่าฆ่าเชื้อไวรัสภายใน1นาทีเป็นการโฆษณาที่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงค่ะสำหรับโฆษณาที่มีการระบุข้อความว่าไม่ได้ผลยินดีคืนเงินเป็นเพียงคำที่ใช้หลอกล่อให้เราใช้ให้เราซื้อแท้จริงแล้ว เมื่อเราซื้อมาใช้แล้วผู้ใช้ส่วนมากไม่ได้เงินคืนค่ะเคยมีเคสผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาเกินจริงใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรตัวนั้นแล้วตาบอดค่ะผู้ตกเป็นเหยื่อเนี่ย เป็นต้อกระจกอยู่แล้วก็ไปดูโฆษณานะคะที่ระบุไว้ว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรตัวนั้นนะคะรักษาต้อกระจกได้นะคะผู้เสียหายก็ไปซื้อมาใช้หลังจากใช้อะค่ะมีการปวดแสบร้อนที่ตาจึงรีบไปพบแพทย์นะคะผลปรากฏว่าไม่สามารถรักษาได้ค่ะทำให้ตาของผู้เสียหายนะบอดค่ะนี่คือผลของการที่ดูโฆษณาเกินจริงแล้วก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้โดยไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลก่อนใช้ค่ะขอย้ำเตือนว่าหากท่านมีปัญหาสุขภาพหรือโรคนะคะมีโรคประจำตัวนะคะแนะนำว่าไม่ให้ท่านวินิจฉัยหรือซื้อยากินเองให้ท่านปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเภสัชกรใกล้บ้านนะคะเพื่อรับคำปรึกษารับยานะคะให้ถูกต้องกับโรคที่ท่านเป็นค่ะหากต้องการสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ได้รับการอนุญาตจากอย.หรือแจ้งเบาะแสการโฆษณาเกินจริงท่านสามารถโทรได้ที่สายด่วนอย. 1556 ค่ะหรือพบการโฆษณาทางสื่อโทรทัศน์วิทยุที่เข้าข่ายการโฆษณาเกินจริงท่านสามารถโทรที่สำนักงานกสทช. 1200 ค่ะ
โอ้ โห พี่แชมป์ผมเกือบเสียเงินฟรีอีกแล้วนะผมบอกแล้วไงมีที่ไหนสติกเกอร์แผ่นแปะหัวหอมฆ่าเชื้อไวรัสได้ใน1 นาทีพี่เนี่ยชอบเชื่อโฆษณาเกินจริงเป็นไงล่ะ ฮะ
โอ้ย เห็นไหมเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ก็เห็นแล้วแต่มันก็อีกแค่ไม่กี่ซองไม่ใช่หรอเดี๋ยวพี่เอาไปแปะบ้านแปะรถติดตู้เย็นมันก็หมดแล้ว
ถ้ามันซองสองซองก็ดีดิไหมดูนู่น นู่นน่ะนู่น
ความอยากรู้อยากลองเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผู้บริโภคตกเป็นเหยื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง เพราะฉะนั้นก่อนจะเชื่อโฆษณาหรือก่อนจะตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพ เราต้องตั้งสติ วิเคราะห์ให้ดีก่อนว่าสรรพคุณที่กล่าวอ้างในโฆษณานั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ จุดสังเกตเบื้องต้นที่จะตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ประเภทสมุนไพร ฉลากผลิตภัณฑ์ต้องมีเลขทะเบียนตำรับสมุนไพรที่ขึ้นต้นด้วยอักษรตัว G เมื่อนำไปตรวจสอบที่หน้า Website ของอย.จะปรากฏตัวสมุนไพรที่ได้รับอนุญาต แต่ถ้าหากไม่พบข้อมูลแสดงว่ายังไม่มีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องกับอย.ดังนั้นไม่ควรเชื่อถืออย.ยังไม่มีการอนุญาตสำหรับผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ใช้สำหรับการรักษาโรคกระดูกทับเส้น เกาต์ รูมาตอยด์เพราะฉะนั้นหากพบโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณในลักษณะนี้สันนิษฐานได้ว่าเข้าข่ายโฆษณาเกินจริง ผลิตภัณฑ์สติกเกอร์หัวหอมใช้สำหรับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกเท่านั้น แต่ไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสและเชื้อโรคอื่นๆได้ และผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ ถึงแม้จะมีการวางจำหน่าย แต่ก็ยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากอย.การวินิจฉัยอาการเจ็บป่วยด้วยตัวเอง อาจนำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์หรือยาที่ไม่ตรงกับโรค และเสี่ยงที่หลงเชื่อโฆษณาเกินจริงที่อวดอ้างสรรพคุณว่าสามารถบรรเทาหรือรักษาได้ อาจทำให้อาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ลุกลาม และเสียโอกาสในการรักษาทางที่ดีที่สุดคือการไปพบแพทย์ครับ ก่อนส่งต่อข้อมูลผลิตภัณฑ์จากโฆษณา ควรตรวจสอบอย่างละเอียดจนมั่นใจได้ว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาเกินจริง ไม่เช่นนั้นเราอาจตกเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือการเผยแพร่สื่อโฆษณาเกินจริง เราสามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพในเบื้องต้นได้ทาง Website www.fda.moph.go.th และหากพบโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนอย. 1556 หรือถ้าพบทางสื่อวิทยุโทรทัศน์ แจ้งได้ที่สำนักงาน กสทช 1200 กระต่ายอย่างเราจะต้องรู้เท่าทันสื่อ เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพเกินจริง
ปัจจุบันมีโฆษณาเกินจริงอยู่มากมายครับ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ ก่อนที่เราจะเชื่อ และก่อนที่เราจะแชร์ หรือส่งต่อข้อมูลที่ยังไม่ได้ตรวจสอบให้ดีครับ ไปยังผู้อื่นอาจทำให้ผู้อื่นเสียหายได้ครับ และเราอาจจะเข้าข่ายเป็นผู้โฆษณาเกินจริงอีกด้วยครับ กระต่ายอย่างเราจะต้องตื่นรู้แบบไม่ตื่นตระหนกครับ เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของผู้ที่มุ่งแต่จะสร้างผลกำไร โดยการทำโฆษณาเกินจริงมาหลอกเรา สัปดาห์หน้าครับ การโฆษณาเกินจริงจะมาในรูปแบบไหนต้องรอติดตามนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตื่นรู้สัปดาห์หน้า
พี่คิดว่าพี่น่าจะเป็นลองโควิดอ่ะ
อาการลองโควิดเพลีย หอบเหนื่อย ไอ
เดี๋ยวหายากินเองดีกว่า
เอา
ปวดหัวเข่ามันปวดแสบปวดร้อนไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนวดให้แล้วกัน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรักษาการปวดข้อขายของเวอร์
เชื่อพี่เขามีอย.ไม่พอดูรีวิวสิครับงั้นพี่สั่งเลยแล้วกันเนาะ
ตื่นครับ ตื่นรู้ก่อนจะหลงเชื่อโฆษณาเกินจริง
กระต่ายตื่นรู้